สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งกุญแจรีโมท Ford เอ็กซ์ แอล Plus นะครับรุ่นนี้ไม่มีระบบรีโมทมาจากศูนย์นะครับ รีโมทตัวนี้เราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว test ระบบดูนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ test ที่ประตูรถครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับผม test ระบบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับผม เหยียบคลัตช์ รถสตาร์ทติด ระบบไฟไม่มีโชว์นะครับ เรามา test ระบบตัวล็อกด้านในรถนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ ระบบเสร็จสมบูรณ์นะครับผมสนใจติดตั้งรีโมททำรีโมทเพิ่มกุญแจหายหมด โทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สาม หก สาม ขอบคุณครับ